รับทราบข้อกล่าวหา
ประเด็นไหนบ้างครับที่เขาซักถาม
ไม่มีครับ
ไม่มีการซักถามเหรอ
ก็ก็ การซักถามก็ปกติธรรมดา
อ่าถามเรื่องเส้นทางการเงินเรื่องอะไรต่างๆอ๋อ
ผมบอกไม่ได้ครับ บอกไม่ได้
มีมีเอกสารอะไรที่เราได้ยื่นไปบ้างครับท่าน
ก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาครับ
อืม
แต่แต่เราชี้แจงเป็นวาด้วยวาจาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมยื่น
ไม่ได้ชี้แจงแบบภายหลัง
ก็ทุกอย่างแหละครับ อันไหนทำได้ก็ต้องทำครับ
ครับก่อนหน้าที่มาชี้แจงได้มีการนัดหมายพูดคุยกับเพื่อนๆสวในกลุ่มนี้ไหมฮะว่าจะมาชี้แจงยังไง
ก็ก็ต่างคนต่างคุยกันนะครับ ก็คุยกันกันอยู่แล้วว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับอย่างน้อยก็ต้องมารับทราบข้อกล่าวหาก่อน
ครับ ครับในด้านความรู้สึกรู้สึกว่าโล่งใจขึ้นมาหลังจากได้ชี้แจงแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
ขอโล่งใจตลอดครับ
นะ
แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
นะถ้าเดินระวังไหลไหลไหลมาเรื่อยๆ
เอาไม่มีความเลยครับทำได้ว่ะก็คงไม่หนักใจอะไรครับ โอเค ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
เลื่อนลอยค่ะ
อ่าไม่เป็นไรครับ
มันมองว่า
ก็ว่าไปตามกระบวนการครับ
ว่าการที่ประธานและรองประธาน
ก็ถามผู้สื่อข่าวครับ